ทำ ไอ เอฟ ลดหวานมันทอด ทำไมยังเปลี่ยนหุ่นไม่ได้ แถมบางทีน้ำหนักขึ้น เธอต้องลดตามสองรสนี้จ้ะสองรสนี้เท่านั้น ใครที่ติดหวานมันเค็มทอดอย่างเงี้ยเออเธอลดตามสองรสนี้เลย รสที่หนึ่งคือ ลดความถี่ในการกินต่อเดือน รสที่สองคือ ลดปริมาณการกินต่อครั้ง อย่างสมมุติว่าเดือนหนึ่ง ปกติเธอเคยกินขนมหรือของทอดทุกวันวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยเยียวยาหัวใจโน เลิกเยียวยาหัวใจไปก่อนเธอ เพราะพวกนี้กินแล้วมันติด ก็อาจจะมากินสี่ครั้งต่อเดือน เช่นอาทิตย์ละครั้งอย่างนี้เออกำลังสวยอาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งแล้วเวลาที่กินน่ะลดปริมาณการกินลงด้วยอ่ะสมมติว่าฉันชอบชีสเค้กมากอย่างเงี้ย โอ้โค้ชบอกว่าลดความถี่ในการกินลงอ่ะกินทีละครั้งไม่ใช่ว่าซวบซวบซวบไปเลยปอนด์หนึ่งไม่ได้ เธออาจจะกินเอ่อเลือกชิ้นเล็กหน่อย หรืออาจจะกินแค่ครึ่งชิ้น พอหอมปากหอมคอนี่แบบนี้เขาฉันก็แปะรูปให้เธอดูนะว่าที่ฉันพูดมาน่ะ ฉันทำได้ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยฉันก็เป็นคนที่ว่ากินแบบว่าทั่วที่ทั่วแดนจ้ะแล้วก็กินไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะจ้ะชอบการเคี้ยวขนมกินจุกกินกินยุบกินยับไปตลอดเวลาเหมือนกันสมัยก่อนนะเนี่ยฉันให้เธอดูรูปฉันเออฉันเปลี่ยนหุ่นมาได้เนี่ยมัน มันได้มากกว่าการเปลี่ยนหุ่นเธอถ้าเธอทำ ไอ เอฟ แล้วกิน low carb อ่ะมันจะได้วินัยในการกินเธอจนวินัยเนี่ยมันกลายมาเป็นเพื่อนเราเนาะกลายเป็นนิสัยใหม่ในการกินไปเลยจ้ะทุกวันนี้ที่ฉันก็ไม่ค่อยชอบกินอะไรหวานๆเค็มๆเท่าไหร่แล้วพอเราไม่ชอบเราก็ไม่อยากกินพอเราไม่อยากกินการกดข่มจิตใจก็หายไปจ้ะก็ไม่เครียดไงไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องอดกินของพวกนี้ทำไมฉันถึงเป็นคนมีกรรมไม่มีไม่มีเธอ <laughs> ฉันว่าฉันมีบุญที่ได้มาลดน้ำหนักเออเพราะว่าสุขภาพฉันดีขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้ดีๆ ในการทำ ไอ เอฟ แบบแนวจับมือทำนะ ฉันถนัดแบบจับมือพวกเธอทำนี่แหละโอ้ยความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดมีเยอะแยะไปรู้มากรู้ไหมแต่ว่าลงมือทำไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม มาตามช่องฉัน ฉันจะให้ความรู้เทคนิคต่างๆ สร้างแรงบันดาลใจแบบให้เธอไปลงมือทำทุกความฝันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเธอลงมือทำอย่างถูกจุดถูกต้องและถูกวิธี โอเค ไปละบรี